สวัสดีจ้า ที่ประจรรองเท้าอีกแล้วด้วยจ้าพี่น้องจ้า ปิดประตูก่อน ไปเลยลูกพี่
Hier wohnte doch auch ein Bekannter, ne?
ออกจากบ้านเรานะจ๊ะ ตอนนี้ทางออกจากบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกระท่อนกระแท่นเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาโคราชก็มันกระท่อนกระแท่นนะพี่น้องเอ้ย จะมุ่งหน้าไปทางไหนเนาะวันนี้เนาะวันนี้ ไปไหนกันดี เลี้ยว มีร้านขายของ หาลูกชิ้นนะคะ โอ้ยพี่น้องจ๋า มีขายของขาย บ้านเราไม่อดเลยค่ะ บ้านเราไม่อดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อุ้ย
Ist das hier verlassen?
That is
War die kein
What is Papa? What hast du gesagt?
Ist da keiner mehr drin?
Heute Sonntag, Papa, das ist Schule.
Ach so.
Ja.
Hätte man vielleicht billig kaufen können.
เดินทางอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ถึงไหนแล้วจ้าพี่น้องจ้าวันนี้รถวางแล้วจ้ะ ก็
Sag mal, wohnt der die
จะเข้าเมืองเหมือนเดิมนะจ๊ะ เข้าเมืองเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้จะไปดูอะไรมาดู ไปแถวก่อสร้างนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยจักจะดูอะไรจักจะซื้ออะไรถึงเวลา ไม่พอไปถึงก็ <laughs> มันจะบอกได้เนาะพี่น้องเนาะว่าซื้ออะไรมันจะไปหาดูเครื่องก่อสร้างนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยง อากาศบ้านเราดีเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้อากาศดี ข้างทางของเราก็จะเป็นประมาณนี้จ้าถึงจุดหมายปลายทางแล้วจ้า
Häfele. Häfele ist eine deutsche Firma.
เราไปดูกันเนาะมันมีอะไรเนาะหาที่จอดรถก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้คนรถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เด้อพี่น้องเด้อที่จอดรถก็ยังมีว่างอยู่เยอะเลยจ้าโอเคจ้า